Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't.
สวัสดีครับพี่น้องหาอยู่หากินตามประสาครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ ตอนนี้ประมาณ ตี 5กว่าๆครับพี่น้องเกือบ6 โมงเนาะครับ ผมกะ ว่าสิพาพี่พาน้องมาตกปลาหน้าดินครับ หมายนี้ก็เป็นหมายยอดฮิตครับ คนแถวนี้ก็มาตกหลาย เมื่อกี้ผมลงมาเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอยู่ครับ น่าจะเป็นน้าๆเพิ่นมาตกกลางคืนครับ เพราะว่ากลางคืนก็ เข้าอยู่ครับพี่น้อง เข้าปลาตัวใหญ่พร้อมครับกลางคืน แต่ว่าเฮาก็บ่ว่างเนาะมากลางเว็น ก็มาลุ้นนำกันเบิ่งเด้อครับพี่น้อง คนอาจจะหลายแหน่อยู่บ่จักเพื่อผมลงไปเบิ่งหมายเฮาก่อน หมายที่มารอบที่แล้วแล้วครับพี่น้อง แต่ว่า คนแถวนี้เพิ่นมาตกแต่อยู่นี่เนาะครับ มันก็ต้องเดินลัดเลาะป่านี่แหละครับ ไปมอเตอร์ไซค์เฮาจอดไว้นี่ล่ะ จังไปลุ้นนำกันเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เหยื่อที่ผมใส่มื้อนี้ก็เป็นหัวเชื้อตกปลาหัวคะมำคือเก่าครับ เหลือถุงสุดท้ายผมก็หมักไว้ได้ประมาณ 4-5 มื้อแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งหมายกันเลยครับ ยังมีปลาอยู่วะนั่น นี่ครับพี่น้อง ผลงานกลางคืนเพิ่นครับพี่น้องปลาตะโก เพิ่นหน้าเพิ่นก็กำลังสิเก็บแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ลงเบ็ดกันเลยครับฟ้าแจ้งพอดีครับ ผมก็ลงไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ลงไปทั้งหมด5คันนะครับ จริงๆเอามา6ครับ อีกคันหนึ่งผมจะ นั่งตก เล่นสปิว ผมว่าจะเล่นสปิวจักหน่อยครับ เล่นบ่เก่งหรอกครับ แต่ว่าก็ พอได้แบบเล่นถ่าเวลาครับพี่น้อง เราก็มาลุ้นกันเบิ่งเด้อครับ หัวเชื้อตกปลาหัวคะมำเฮามื้อนี้จะทำงานบ่ครับพี่น้อง มีอาการแล้วครับพี่น้อง เป็นปลากระแหครับพี่น้อง หรือว่าปลาหางแดงครับ ใส่บ่ใหญ่ครับ ปลาหมานตัวแรกครับ <laughs> เก็บครับพี่น้อง ปลาหมานครับหมานหมานครับ ตุนกันต่อเลยครับ ก็มี ตอดอยู่ตลอดเลยครับพี่น้อง ขั้นแรกฟังทางสายมือก็ตอดครับ แต่ว่ายังบ่ทันติดเนาะ มันยังเศร้าอยู่มั้งผมว่าปลาหน่อยยังกวนอยู่ครับ ถ้ารุ่นตอนแดดออกลงน้ำขึ้น สปิวห่อก็ตอดตลอดอยู่ครับสปิว ลุ้นกันต่อเลยครับ ดึงแล้วครับพี่น้อง อยู่บ่นอ เอาอยู่ครับ ครับผมแต้มที่สองเขาครับพี่น้อง เป็นปลาตะโกครับพี่น้อง เกาะหิมตาครับเกี่ยวหิมตา <laughs> สุดยอดครับ ใส่บัวใหญ่ปันไดครับ รุ่นตัวใหญ่ๆช่วงสายๆครับ หมานๆครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปได้สักพักแล้วครับ ผ่านไปได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับพี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้นครับ เราก็เห็นมาสองแต้มแล้วเนาะครับใส่บ่ใหญ่ก็บ่เป็นหยังครับนับแต้มคือเก่า ถือว่าโอเคอยู่ยังมีผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ครับ บรรยากาศไม้ครับ จะมีคนลงมาบ่เนาะครับกลางคืนเพิ่นก็ตกเบิดคืนครับเพิ่นว่าปลามัน เข้ากลางคืนดีเพิ่นว่าครับเพิ่นก็เลยตกกลางคืนกันเนาะ อันนี้ก็เป็นสปิวครับ นั่งตกเล่นครับพี่น้องแต่ว่าก็ตอดดีอยู่ได้ครับสปิว ผมหาบ่มีเบ็ดเบอร์หน่อยเนาะผม บ่ค่อยเล่นสปิวส่วนมากผมก็ตกแต่หน้าดิน ก็เป็นชินุเบอร์3เลยครับ ตะกร้อเฮาก็ มีอาการตลอดอยู่ครับกระดิกตลอดอยู่ สงสัยยังเศร้าอยู่ครับพี่น้องปลาหน่อยยังเล่นเหยื่อดีอยู่ครับ บ่เป็นหยังครับก็ยังดีกว่าเงียบครับ จังลุ้นนำกันเบิ่งเด้อครับพี่น้อง เอาแล้วครับ มาอีกแต้มแล้วครับพี่น้องเป็นปลากระมังครับแต้มที่3เฮาครับ โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับตอนเช้าปลากินโตบ่ค่อยงามเลยครับ บ่เป็นหยังครับ ถือว่าโอเคครับใส่ทอดกรอบครับพี่น้องหมานๆครับ ปลาหน่อยบ่ครับพี่น้อง ครับผมมาอีกแต้มแล้วครับ เป็นปลากระมังหรือว่าปลาสกางครับบ้านผมเอิ้นปลาสกางนะครับพี่น้อง สุดยอดครับ ซีแล้วครับพี่น้องแป๊บเดียวครับ ดึงอีกแล้วครับพี่น้อง หายไปเลยเนาะครับ อาจจะเป็นปลาหน่อยหรือเปล่าครับพี่น้อง บ่อยู่เนาะ เอาแล้วครับ เป็นปลากระแหหรือปลาหางแดงอีกแล้วครับพี่น้อง เก็บอีกหนึ่งครับ ครับพี่น้อง ขั้นซ้ายสุดครับที่ดึงก่อนหน้านี้ก็ยังดึงอยู่ครับ แต่ดึงคอยแห้งครับ ข้าใจผมเอาขึ้นก่อน ผมต้องเอาขึ้นเบิ่ง แม่นบ่ แม่นอีหลีครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้อง เป็นปลากระมังอีกแล้วครับ ผมหันมาขานี่เพราะว่า ถ้าหันลงไปข้างล่างพี่น้อง ผมเปิดเบิ่งแล้วมันจะมืดๆแน่ครับบ่เห็นตัวปลาปานใดเนาะ นี่ครับพี่น้อง ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับรุ่นนี้ครับ เอาได้ครับรุ่นนี้ สุดยอดครับ จักแต้มที่เท่าใดแล้วครับพี่น้องได้หลายแต้มเลยล่ะ ไปลุ้นกันต่อเด้อครับ คือยังดึงอยู่ครับพี่น้องน่าดึงอยู่ครับ อยู่บ่ โอ้หลุดเสยครับพี่น้อง โอ้กดขั้นสวยแห้งครับเมื่อกี้นี่ ผมว่าต้องใส่สวยอยู่หรอกครับ โอ้เสียดายเด้ ผมเป็นยังครับพี่น้องเอาไหมครับ อ้าวอยู่ครับพี่น้อง เป็นปลากระมังอีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง แดดเริ่มออกปลาเริ่มกินใส่สวยขึ้นมาแล้วครับ สุดยอดครับ เก็บอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ ไปลุ้นน้ำกันต่อครับ เอาแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หนักอยู่ครับพี่น้องน่าจะมีใส่อยู่ด้วยครับพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นหรอกครับน่าจะหมุนเข้ามาครับ <laughs> โอ้เป็นปลาเทโพครับพี่น้อง อึ๊บ โอ้ ติดปากอยู่ครับแต่ว่า เดี๋ยวผมให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ตัวเบ็ดติดปากอยู่ครับ แต่ว่า ผ้าสายเอ็น <laughs> พันโต จะพันมาได้แนวใดครับพี่น้อง <laughs> เป็นปลาเทโพครับ ใส่บ่ใหญ่เป็นไดครับพี่น้อง แต่ก็ถือว่าโอเคครับสุดยอดครับปลาเนื้อแซ่บเลยครับ หมานๆครับลุ้นน้ำกันต่อครับ จังมีอาการนี้แหละครับ
ยายเสยแบงได้บุญยายเสยคันปลาบ่กินนี่มีโปรดยายเสย
เอาอีกดิ ดูแล้ว นี่เสือบ่
เออ
เพิ่นบ่ค่อยอันดอก แต่เรามายามใดเราหมาโหลดได้เพิ่นเฉย
แม่นคันบ่มาเราบ่มา
แม่นเพิ่นบ่เข้าเราก็บ่มาได้ข่าวว่าเข้าเราจังมา
บ่มา ฟังข่าว
แม่น
เรามวยเชิง <laughs> แม่นตัว
โอ้เกือบ <laughs> กอดหน่อยโอ้กอปากอยู่เว้ย
บ่งามตัวล่ะ
นึกว่าบนภูเขา เรียบร้อยครับ นี่ครับมาอีกแต้มครับเป็นปลากระมังครับใส่สวยแล้วครับตัวนี้ ปลามือเลยแหละครับ นี่ครับผม เก็บอีกแต้มหนึ่งครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้วบ่
อยู่แล้ว
<laughs> ใจเย็นเลย เอาคืนแล้วมันหลุดเสียดายมัน แต่มือเช้าผมมาหอดพี่แต่ปลาหน่อยกวน
ก็สอยวะ
ปลาหางแดงหน่อย
<laughs> โอ้หำคือแขนซะเนาะ
นะเหยื่อเก่าๆมันเหม็นแหละมันจังมัน
เปื่อยง่ายบ่ต้องอันนี้นี่ อย่ามาเปื่อยง่ายอยู่
ปลาอย่างปลาสอยบ่ อีหลี บอกถึงปลาสอยว่า ตัวแรกเลยครับนี่
เรือแม่ เรือแม่ใหญ่
ว่าเดี๋ยวปลาสอยอยู่จะสอบมาดิ เป็นปลาสอยครับพี่น้อง ตัวหน่อยๆนึงแต่ว่ากับตัวงามอยู่หรอว่าบอกน้ำปลาสอยรุ่นนี้เนาะ
เอ้ยมันก็ซ้ำนี่ละ <laughs> ยามมันไข่มันตัวใหญ่
หมดซ้ำแขนน่ะนะ
อ๋อตัวได้กินไม่ได้ตัวหนักๆแท้
ท่านมันออก
น้ำบก
บกบ่ครับ
บกบก
งามอยู่ภาษากลางเนาะมันเป็นกิน อุ้ย
ตัวไข่อยู่ได้
กินเลิกแต่อุ้ย ดูดฟอมก็ไม่จะเลิกจะจำข้อ
ปานนั่นล่ะ
ครับมาอีกแต้มแล้วครับพี่น้อง เป็นปลากระมังอีกแล้วครับ ตัวนี้ใส่สวยอีกแล้วครับ ถือว่าโอเคเลยครับ สุดยอดครับ
ดึงแนวได้ก็ดึงบ่ดัง
จังหวะนี่ล่ะเอาอีกแล้วครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่จนกระดิ่งบ่ดัง
นี่กระดิ่งสิโป่งเนี่ย
คือเบาเลยล่ะบัดเนี่ย
แล่น้ำแล่น้ำ มันจูงง่าย
บอกง่ายเนาะนี่เนาะ
บ่ดื้อ
ปลาอะไรปลากลาง
มันดึงขึ้นก็มีตัวไข่วะ มันอย่าปลาหน่อย จนสิมัน 11 โมงเลยปลา
มาอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นปลากระมังครับพี่น้อง ตัวสวยอยู่ครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเงียบไปข้าวหนึ่งอยู่
เดี๋ยวก็ไปก่อนมันสิได้ของมันเลย
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับพี่น้อง เบิ่งปลาของเพิ่นก่อน อันนี้เป็นของเพิ่นครับ 3-4 แต้มครับเพิ่นมาที่หลังมาสายๆครับ นี่ผลงานของเราครับพี่น้อง นี่ครับผม ถือว่าโอเคอยู่ครับ
3 มื้อ
สุดยอดครับพี่น้อง ครับหัวเชื้อตกปลาหัวคะมำเขาครับ ประมาณโลกว่าๆหรือ2 โลอยู่ปะจ๊ะครับพี่น้อง ใส่ก็พอดีเนาะครับตัวใหญ่บ่เห็นครับมื้อนี้ ตัวใหญ่ ถือว่าโอเคครับสุดยอดครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนำนะครับ ขอบคุณไปทางหัวเชื้อตกปลาหัวคะมำด้วยครับที่เพิ่นส่งเหยื่อมาให้ใส่ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ